วันนี้ดาวจะมาแนะนำเซรั่ม Blooming Star นะคะ เซรั่มน้องใหม่ เป็นเซรั่มรักษาสิวนะ ดาวเป็นเจ้าของแบรนด์เองนะคะ ส่วนเพจไหนที่ขายของแล้วไม่แจ้งราคาหน้าเพจหน้าร้าน ปัจจุบันเนี่ยมีความผิดนะคะ จะต้องถูกปรับเนาะไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แล้วผู้ที่แจ้งเบาะแสหรือว่าผู้ที่นำจับเนี่ยจะมีค่าสินบนนำจับให้นะคะร้อยละยี่สิบห้าของค่าปรับนะ เวลาเรา ดูของเนาะผู้บริโภค ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อสินค้าได้ ตามความพอใจตามความเหมาะสม ตามกำลัง ที่จะซื้อ ฉะนั้นก็ควรจะแจ้งราคาหน้าร้าน ถึงแม้ว่าร้านจะบอกว่ากลัวร้านอื่นเนี่ยมาตัดราคา แต่แบรนด์เรา Blooming Star ไม่ต้องกลัวการตัดราคาเลยนะคะ เพราะว่า ขายเองค่ะ เจ้าของแบรนด์ขายเอง มีเพจเดียว แล้วก็มี ไอ จี นะ ก็เป็นของดาวเอง TikTok ก็เป็น TikTok ส่วนตัวนะ ไม่ใช่ TikTok Shop แล้วก็ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นของปลอม เพราะว่ามีเพจเดียว ถ้าไปเจอที่ไหน ที่เหมือนกันเลย แต่ว่าราคาต่างกัน ไม่ใช่ราคานี้ ไม่ใช่ตัวดาวขายเอง ก็ไม่ใช่ของจริงนะคะ สำหรับแบรนด์เนี่ย จะแจ้งราคาหน้าร้านทุกครั้ง แจ้งสรรพคุณ สารสกัดที่ใช้ เลขจดแจ้งของอย.สามารถนำไปเช็คได้นะคะ เลขจดแจ้งของอย.เนี่ยจะมี หลังกล่องตรงนี้นะคะ ลูกค้าเอาไปเช็คได้เลยค่ะว่าเราผลิตที่ไหน สารสกัดยังไง เป็นใครนะคะ ตัว Acne Serum Blooming Star ตัวเนี้ยใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะ ดาวคัดเลือกสารสกัดมาอย่างดีเนาะ แล้วก็ให้นักวิจัยร่วมกันวิจัยเพื่อที่จะให้สัดส่วนสารสกัดเนี่ยเหมาะกับทุกสภาพผิวแล้วถูกต้องตามที่อย.กำหนด ไม่มีอะไรที่แรงเกินไป คนที่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ คนที่ผิวมัน ผิวแห้งจะทำให้ ปรับสมดุลของผิวชั้นในนะคะ เพื่อที่จะให้ความมันลดลงนะ ความมันใบหน้าลดลงแล้ว คนที่ผิวแห้งเนี่ยจะทำให้ผิวชุ่มชื่นไม่ไม่เป็นขุย สิวเนี่ย คนที่เป็นสิวใช้ได้กับทุกสภาพสิว สิวอุดตัน สิวเรื้อรัง สิวผด สิวผู้หญิงที่เป็นประจำเดือนเนี่ยก็ใช้ได้นะ ตอนนี้ดาวก็มีอยู่นี่เม็ดนึง ใหญ่มากเลย เจ็บด้วยค่ะ ก็ใช้เซรั่มตัวเนี้ย ปิดไปตรงนี้เลย จะได้ไม่ต้องมาขึ้นมาให้เราไม่สวยกวนใจนะ เพราะว่ามันไปดูแลจากผิวข้างใน ส่วนสิวอักเสบกับผิวเรื้อรังเนี่ย คุณต้องอดทนหน่อยนะ เพราะว่าคุณเป็นมานาน มันก็ต้องใช้ความอดทนระยะเวลาในการใช้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนนะคะ สิวเรื้อรัง สิวอักเสบที่เป็นมานานนะ ถ้าใช้เซรั่มตัวนี้แล้วเนี่ย มันก็อาจจะมีแผลเนาะที่เกิดจากการอักเสบการแตกของหัวสิว เซรั่ม Blooming Star ตัวเนี้ย จะช่วยสมาน แผลนะคะ แล้วก็จะทำให้รอยดำรอยแดงรอยสิวเนี่ยลดลงนะ แต่ว่าคุณต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าสิวผดเนี่ยเราจะใช้ตอนแรกเริ่มเลยเนี่ยมันจะหายเลยนะคะ จะไม่ทิ้งร่องรอยเลย น่าจะเนียนสวย แบรนด์ Blooming Star Acne Serum นะคะ ขวดละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ราคาไม่แพงนะคะสำหรับผิวหน้าที่สวยใสที่เราต้องการ คุณภาพ ดีมาก สารเข้มข้นสกัดมาอย่างดีเลือกมาอย่างดีนะคะ แต่ว่าอ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวนะ ตอนนี้มีโปรนะคะ สองขวด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทางแบรนด์ส่งให้ฟรีค่ะ ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าจัดส่งเลย มาลองใช้ดูนะคะ รับรองค่ะว่าจะติดใจ ใช้เป็นประจำน่าจะแข็งแรงผิวน่าจะสวย